อย่างประมาณ 20 บาทกันท่านผู้ชมโอ้แม่ปิ๊งเราจะให้เราได้ทำบุญตักบาตรกันนะจ๊ะมีน่ารักมาก5 บาทค่ะท่านผู้ชมจ้า5 บาทก็ยังมีสมัยนี้โอ้จ้าน้ำเต้าหู้กระปุกนี่ประมาณ 20 บาทค่ะท่านผู้ชมโอ้ยราคาถูกมากถูกมากนะคะก็ไก่ล้านตัวอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้แม่ชมจ๋า เราซื้อไป1 โลค่ะนะคะกดเมื่อกลับมาเมืองไทยแน่นอนจ้าความฝันของแม่พิงนั่นก็คือต้องมาซื้อของในรถพุ่มพวงจ้าท่านผู้ชมฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คนแม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ มาจ้ามาจ้าบัดที่นี่เย็บเข้ามาเนาะโอ้ยดีนะคะความฝันอีกหนึ่งอย่างที่แม่พิงมาเมืองไทยนั่นก็คือต้องมาซื้อของในรถพุ่มพวงจ้าท่านผู้ชมจ้ารถพุ่มพวงก็จะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่คะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะแม่พิงตื่นเต้นมากๆเลยนะคะได้เจอรถพุ่มพวงจ้ะเห็นไหมท่านผู้ชมจ้าอู้อันนี้แถวบ้านน้องสาวนะคะท่านผู้ชมจ้าบ้านน้องสาวอยู่แถวซอยมังกรจ้านะคะอยู่แถวซอยมังกรสมุทรปราการนะคะนี่นะจ้า น้องสาวไปรับที่บ้านพ่อแม่ของท่านประธานนะคะก็ตรง มานอนที่บ้านน้องสาวจ้าท่านผู้ชมจ้าแล้วก็หลานสาวนะคะเป็นคนพาออกมาซื้อของแต่เช้าจ้าท่านผู้ชม <laughs> นี่นะสภาพแม่จ้าตื่นนอนมากกับตื่นเต้นนะท่านผู้ชมจ้านอนบ่หลับมื้อคืนนี่แม่ <laughs> อยากซื้อของในตลาดนะคะในตลาดแบบตลาดบ้านๆนี่แม่ท่านผู้ชมนี่เห็นบ่โอ้ยแต่แล้วนะคะแม่พิงก็ดีใจหลายนะคะ นี่นะคะความฝันอีกหนึ่งอย่างที่แม่พิงอยากทำเมื่อมาเที่ยวไทยจ้าท่านผู้ชมจ้าแน่นอน <laughs> รถพุ่มพวงนี่แม่พิงชอบมากจ้ะนี่นะคะแม่พิงก็ได้จ่ายเงินไปแล้วนะคะท่านผู้ชมจ้าลูกสาวก็อยากเป็นคนจ่ายเงินแต่ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเงินนั้นมันเท่าไหร่ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยน้องลูกสาวข่อยนะคะนั่นละจ้ะโอ้ยวุ่นวายนะคะวุ่นวายไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งหนาแม่พิงนะคะเมื่อแม่พิงซื้อของแล้วทั้งหมดนี้ให้ทายกี่บาทกันท่านผู้ชมจ้าโอ้เนาะเท่าไหร่ก็แม่พิงก็จำไม่ได้ละค่ะท่านผู้ชมแต่ก็คือทุกอย่างประมาณ20นะคะทุกอย่างประมาณ20 บาทกันท่านผู้ชมโอ้แม่พิงดีใจมากๆนี่ความฝันหนึ่งอย่างได้ผ่านไปแล้วนะคะ ภารกิจกะได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะท่านผู้ชมจ้าซื้อของในรถพุ่มพวงนะจ๊ะเอามาบัดที่นี้ภารกิจต่อไปนะคะว่าเป็นอีหยังค่ะท่านผู้ชมจ้านี่คืออะไรท่านผู้ชมนี่เห็นบ่อุ้ยเราจะมาทำบุญกันนะคะนี่เห็นบ่จ้า นี่ชุดหนึ่งประมาณ40 บาทนะคะสำหรับอาหารนี่เห็นบ่จ้าทำบุญนะคะใส่บาตรจ้านี่มาที่นี่มาทำบุญใส่บาตรกันไม่พิงกันจ้าทุกคนจ้านี่ล่ะค่ะเห็นไหมนะคะเขาเจ้าก็ทำเป็นเซตๆให้นะคะนั่นแหละจ้าพอเราตื่นเช้ามานะคะเราก็เนาะบ่ต้องเตรียมอาหารมานะคะเราก็มาซื้อที่ตลาดเอานะคะก็จะมีคุณพระนะคะยืนตามจุดนะคะนั่นละจ้าให้เราได้ทำบุญตักบาตรกันนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่นะคะแม่พิงก็ต้องรอแถวนะคะต่อแถวกันนิดนึงนะคะทุกคนนะคะนี่นะคะลูกสาวก็ได้ใส่บาตรไปแล้วนะคะทำบุญใส่บาตรแน่นอนเป็นหนึ่งสิ่งที่แม่พิงอยากจะทำนะคะเมื่อมาเมืองไทยจ้ะนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมจ้า เอาแล้วนะคะ เราก็ได้ใส่บาตรแล้วค่ะทุกคนโอ้ยดีใจนะคะ <laughs> ดีใจหลายจ้าเอามาที่นี่นะคะ มารับศีลรับพรกันทุกคนจ้านะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนนะคะ เพื่อแผ่บุญแบ่งปันบุญกันไปนะคะท่านผู้ชมจ้า <laughs> เนาะอ้าวนะคะ นี่เราจะเป็นบรรยากาศยามเช้าจ้าท่านผู้ชมจ้าในการใส่บาตรนะคะ ตื่นเช้าๆมานี่แม่ปิ๊กชอบมาก โอ้ยนะคะ ดีใจหลายค่ะท่านผู้ชมจ้า <laughs> ว่าดูสิว่าจังไดนะคะ ได้ใส่บาตรแล้วนะคะ ดีใจหลายค่ะ อยากจะทำนะคะ นี่นะจ๊ะนี่ภารกิจใส่บาตรก็เสร็จลงแล้วค่ะท่านผู้ชมจ้านี่เราก็มาที่นี่นะคะ นี่เห็นอะไรเห็นทุกคนเห็นไหมคะ นี่คืออะไร หมูปิ้งนะคะ เราจะต้องได้กินนะคะข้าวเหนียวหมูปิ้งจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ เมื่อมาเมืองไทยจ้ะท่านผู้ชมจ้าให้ทายกับทุกคนว่าหมูปิ้งที่นี่ไม้ละเท่าไหร่ท่านผู้ชม หมูปิ้งไม้ใหญ่นะคะ ไม้ละ10 บาทนะคะ ส่วนหมูปิ้งไม้เล็กนะคะตะมุตะมิน่ารักมาก5 บาทค่ะท่านผู้ชมจ้า5 บาทก็ยังมีสมัยนี้โอ้ยตายแล้ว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 นะคะแม่พิงก็ดีใจหลายนะคะแม่ค้าก็ดีจ้าอันแม่ค้าก็ใจดีใจดีบ่แม่นดีใจ แม่ค้าก็อันใจดีจ้าใจดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ แม่ปิงบอกว่าขอถ่ายคลิปนะเด้อจ้าเด้อเพิ่นก็บอกว่าถ่ายไปเลยจ้านะคะเอาผู้ใดอยู่แถวซอยมังกรนะคะ แถวหมู่บ้านเฟื่องฟ้านะคะ สมุทรปราการจ้านี่เห็นบอนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้ด้วยเด้อแซ่บจ้าท่านผู้ชมนะคะ มีไม้เล็กๆตะมุตะมินี่แหมมันเป็นอันน่ารักแหมท่านผู้ชมจ้าก็สามารถที่จะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าสแกนจ่ายก็ได้นะคะ ทุกวันนี้โอ้โหสะดวกสบายมากๆเลยนะคะแม่พิงแนะนำแล้วก็ recommend นะคะท่านผู้ชมจ้านี่เห็นไหม <laughs> คุณแม่ค่ะโอ้ยนะคะคุณแม่ค้าใจดีมากๆค่ะนะคะ คุณแม่ค้าก็ สนุกสนานนะคะ ก็ถามกันไปถามกันมานะคะท่านผู้ชม <laughs> เนาะคนไทยนะคะข้าเจ้าก็เนาะมักคุยมักเว้านะคะนั่นละจ้ะนั่นก็คือแม่พิงเหมือนกันนะคะหนึ่งในนั้นจ้ะ <laughs> ได้คุยยามเช้าก็อารมณ์ดีนะคะทุกคนนั่นละจ้าได้สิ่งหนึ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้ นี่ก็คืออะไรท่านผู้ชมจ้าน้ำเต้าหู้อุ้ยน้ำเต้าหู้จ้าอยากกินน้ำเต้าหู้มานานมากก็ไก่ล้านตัวนะคะ รวมถึงปลาต้องโกนะคะท่านผู้ชมจ้าปลาท่องโกบ่ท่านผู้ชมเป็นว่าจังไดนั่นละจ้านี่เห็นไหมภารกิจเราก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคนเห็นบ่จ้า ได้แล้วนะคะแม่พิงก็นี่นะคะสภาพแม่พิงค่ะทุกคนจ้าอย่าว่าแม่พิงเด้อแม่พิงก็เพิ่งตอนตื่นนอนจ้าเพิ่งจะตื่นนอนมาใหม่ๆจ้าท่านผู้ชมจ้านี่เห็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะแม่พิงก็อยากจะตำส้มตำค่ะก็เลยจะซื้อนี่นะจ้าน้ำตาลมะพร้าวไปตำส้มตำจ้า น้ำตาลมะพร้าวนะคะกระปุกนี่ประมาณ20 บาทค่ะท่านผู้ชมโอ้ยราคาถูกมากถูกมากนะคะก็ไก่ล้านตัวอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอ้แม่พี่ก็อุดหนุนกระเจ้านะคะ ไปหนึ่งกระปุกจ้าสำหรับน้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะหลังจากนั้นค่ะ ภารกิจต่อไปคืออีหยังค่ะท่านผู้ชมจ้าแม่พิงก็ย่างไปเรื่อยๆนะคะ ชอบจ้าชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะก็เลยเอามาฝากทุกคนนะ ที่แคนาดานะจ๊ะทุกคนจ้านี่เห็นไหมเดินไปเดินมาอย่างไปอย่างมางวกไปงวกมาจ้าท่านผู้ชมมาเจออะไรรู้ไหมนี่ โอ้ยหมักสมเขียวหวานนั่นแม่โอ้ยแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วนะคะหมักสมเขียวหวานนะคะนั่นก็คือ tangerine นะคะท่านผู้ชมจ๋า tangerine นะคะหมักส้มอันนี้ค่ะโอ้ยแต่แล้วนะคะโลละ60 บาทค่ะท่านผู้ชมจ๋าโลละ60 บาทถูกถูกค่ะท่านผู้ชมอยากจะบอกว่าร้านนี้แซ่บด้วยนะคะรสชาติพอดีค่ะมีเปรี้ยวอมหวานในจักหน่อยนะคะก็จะออกทางหวานนั่นแหละจ้าแต่แซ่บจ้า recommend นะคะท่านผู้ชมจ๋าหน้าแม่พิงเนี่ยหน้าบานป่านกระด้งจ้าเราจะต้องซื้อนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> เราซื้อไป1โลค่ะนะคะกลัวกินไม่หมดนะคะถ้าซื้อเยอะมากกว่านี้นะคะนั่นละจ้าท่านผู้ชมแม่พิงก็ดีใจร้ายค่ะก็เลยเอามาเบิงเอ้ยเอามาให้เบิงจ้าโอ้ยนะคะนี่เห็นบ่จ้าหมากสมโอ้ยหมากสมเขียวหวานโลละ60 บาทแหม มันถูกมากค่ะท่านผู้ชมจ๋าพอเราอยากไปอย่างมันเหนื่อยค่ะทุกคนจ๋านี่แม่พิงจะพามาอะไรนี่เห็นไหม <laughs> อีกหนึ่งสิ่งจ้าที่แม่พิงอยากจะทำนั่นก็คือซื้อผลไม้ที่ในรถเข็นแบบนี้แม่ผลไม้รถเข็นแม่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมแม่ค้าใจดีมากบอกเลยนะคะร้านนี้จ้านะคะ <laughs> เห็นบอก มีหลากหลายนะคะมีทั้งสับปะรดแคนตาลูปนะคะ watermelon หมักแตงโมนะคะหมักม่วงจ้าหมักม่วงนะคะหมักม่วงก็จะมีหมักม่วงมันหมักม่วงเปรี้ยวนะหมักม่วงเปรี้ยวหวานและที่สำคัญค่ะนี่มะพร้าวเผาคือน้ำมะพร้าวอร่อยมากก็ไก่ร้านตัวอีกแล้วนะคะ <laughs> นั่นจ้ะเราก็ซื้อไปทั้งหมดนะคะประมาณ110 บาทจ้ะแล้วก็อยากจะบอกว่านี่นะจ้ะเจ้าของร้านนะคะลดให้10 บาทอีกต่างหากนะคะท่านผู้ชมใจดีใจดีค่ะเอานะคะมาอุดหนุนตรงนี้กันได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าร้านขายผลไม้นะคะ
สำหรับใครที่อยู่เมืองไทยเด้อนะคะ อยู่ในซอยมังกรจ้า ซอยมังกรสมุทรปราการเด้อท่านผู้ชมจ้าโอ้ยแม่พิงชอบแม่ค้ามากนะคะแม่ค้าก็อัธยาศัยดีมากค่ะท่านผู้ชมจ้าอ่ะมาที่นี่ฮะจบจาก จะบอกว่าอะไรดีนะคะร้านขายผลไม้นะคะแม่พิงก็มาซื้อเป็นขนมถ้วยนะคะขนมถ้วยแล้วก็จะกลับบ้านละค่ะบัดที่นี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะนี่เห็นไหมหลานสาวก็พาแว้นนะคะพาแว้นนะคะในการแว้นในครั้งนี้นะคะแม่พิงเป็นคน request เองนะคะว่าอยากนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> เป็นบรรยากาศบอเห็นบอโอ้แม่พิงนี่ดีใจร้ายค่ะคุณหลานก็พา ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะเห็นไหมคะคุณหลานของแม่พิงนั่นเองนะจ๊ะ โอ้ยนะคะไว้ใจคุณหลานได้เลยนะคะเรื่องแว้นจ้ะแต่สำหรับแม่พิงนั้นถามว่าแว้นเป็นไหมแว้นไม่เป็นค่ะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงขับรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นเด้อท่านผู้ชม <laughs> นั่นละจ้ะเนาะก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากจ้าภารกิจของแม่พิงได้ทำสำเร็จลุล่วงไปหลายอย่างนะคะความฝันในทริปนี้นะคะที่มาเที่ยวไทยจ้าท่านผู้ชมนี่เด้อท่านผู้ชมจ้าเอานะคะท้ายสุดแล้วเด้อท่านผู้ชมจ๋า
สุด
<laughs> ทริปนี้นะคะแม่พิงก็อยากจะขอกำลังใจนะคะผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปของแม่พิงแล้วก็อย่าลืมซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงนะเด้อจ้าแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงตลอดมาจ้าแม่พิงก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อแล้วก็คลิปหน้าแม่พิงทำอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะเด้อจ้าเด้อ คลิ <laughs> ปนี้สวัสดีค่ะ